สวัสดีครับ Captain Jack นะครับ วันนี้จะมีรถที่บิวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจะเอารถมาถ่ายรูปนี่ กับกล้องถ่ายรูป คันนี้เป็นตัวซีรีส์เจ็ดนะครับ Victor ซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับผมสี่ร้อยแปดสิบแรงครับ เดี๋ยวจะมาสาธิต ลองขับกันด้วย คันนี้แบบว่าเป็นเกียร์ออโต้งงมากครับ ลองขับเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูรอบคันแป๊บหนึ่ง คันนี้จะมีถังน้ำมันอยู่สองฝั่งนะครับ ถังใหญ่มากครับ แล้วก็เป็นยางของ Bridgestone ยาง Bridgestone เป็นยางใหม่นะครับผมสิบเส้นเลยเนี่ยยางใหม่ ผลดอกยังอยู่เลย คันนี้เป็นสองเพลาขับเคลื่อนสองเพลานะครับผมสิบล้อ ยางเป็นยางของ Bridgestone แบตเตอรี่ใหม่ ถังน้ำมันสองเครื่องนะครับหรือถังน้ำมันสองถังนะครับ ตัวซีรีส์คันนี้นะครับผมถังไอตัวยกหัวรถน่ะ จะอยู่ตรง ที่เหยียบนะครับ เดี๋ยวเราจะปลดล็อกก่อน โอเคปลดล็อกแล้ว ใช่ป่ะ ใช่ก็ได้ปลดล็อกแล้ว <laughs> นี่นะครับ อยู่ตรงที่เหยียบนี่เลย ปรับตรงนี้มองเห็นเนาะ กดหมุน เออกด อ่าแต่อันดับแรก เรายก กระจังหน้าออกก่อนเพราะเผื่อกันมันชนตอนเวลายกนะครับ สักครู่ ถ่ายด้วย รีวิวด้วย ไม่มีมือถือเพิ่ม มีแต่โทรศัพท์แฮะ นี่ดูภายในก่อนที่เราจะยกนะครับวันไหนๆก็ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ เกียร์เป็นแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้ภายในก็ใหญ่อยู่นะครับ หนูว่าพอๆกับตัว Victor ห้าร้อยไม่แน่ใจเหมือนกันครับจะน่าจะน่าจะใหญ่กว่ามั้งนิดหนึ่งอ่ะ หรือว่าเท่ากันอันนี้เลขหมายอยู่ที่สองแสนกว่านะครับ นี่เลขแผงวงจรเกียร์ออโต้ นี่มันจะมีบอกอยู่ตรงนี้ด้วยมันจางจางจางหน่อยต้องปิดประตูถึงจะมองเห็น ไปไป ลองยกหัวดู นี้ นี่ครับผม ตัวซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับ เดี๋ยวยกหัวขึ้นก่อน นี่จะมีคู่มือบอกเลยครับ ถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ย อันนี้ผมได้สาธิต เรียบร้อยแล้ว อ่ามาแล้วมาแล้ว อันนี้เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับสี่ร้อยแปดสิบแรงเรายกแค่นี้ก่อน เพราะว่าเราถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ นี่เครื่องยนต์ภายในนะครับผม แล้วก็ตัวหน้าวัว หน้าวัวของเราเดี๋ยวเราจะอาจจะบีบเข้าไปให้ด้วยนะครับ นี่เครื่องเจ็ดร้อยใหญ่มาก นี่ครับ นี่คือตัวยก ระบบยกหัวเก๋งนะครับอยู่ด้านล่างนี่เลย ปิดก่อน แล้วก็ปิด แต่เนี่ยตัวตัวนี้จะทำงาน อ่ามาแล้ว มาดูตัวโช้คมันกำลังลง เรียบร้อยนะครับปิดก่อน เดี๋ยวเหยียบแตกเดี๋ยวเหยียบหัก แล้วก็ตัวนี้ ล็อกล็อกยังไหนวะ <laughs> โอ้ยมัวดิล่ะ มันเข้ายังไงเนี่ย เออ อ๋อดันเข้าไปหน่อยโอ้ย อ่าตัวนี้ก็จะล็อกอยู่อย่างนี้นะครับผมตัวซีรีส์เจ็ดร้อยของเรา เอ๊ะ คันโคตรใหญ่ คันนี้เป็น Hino Victor ซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับผมเป็น สี่ร้อยแปดสิบแรงปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ราคาอยู่ที่ในระบบของเราอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนเก้านะครับแต่ไม่รู้ราคานี้ถูกหรือเปล่าตัวเครื่องแรงขนาดนี้ อาจจะ ผิดพลาด ก็ได้เดี๋ยวถ้าเกิด ข้อมูลอัปเดตหรือว่าตามข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตที่หลังนะครับว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลเปลี่ยนแปลง เพราะเพราะในระบบของเราคือตั้งไว้อยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นนะครับ แต่ไม่รู้จะ ถูกหรือเปล่าน่าจะถูกนะครับ <laughs> เพราะว่าในระบบก็ขึ้นอย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่าผิดพลาดเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผมคันนี้เป็น Hino Series เจ็ดร้อยครับสี่ร้อยแปดสิบแรงปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับผม ก็ใครที่สนใจสามารถทิ้งข้อความไว้ใต้แชทได้เลยนะครับใต้ใต้คลิปใต้คลิปนี้นะครับ มันก็ติดต่อมาทางเบอร์เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้ ข้อความรายละเอียดอื่นๆนะครับผม นี่ครับ Hino Series เจ็ดร้อยครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกับช่อง Captain Jack นะครับผม ที่ เค พี รถบรรทุกศรีราชานะครับผม เดี๋ยวจะมีรถเข้ามาใหม่หรือ รถล้างแล้วที่เราบิวเสร็จแล้วอย่างสวยงามแล้วผมจะรีวิวทีหนึ่งครับผม อ๋อเดี๋ยวลองสาธิตการขับก่อนโอ้ยังไม่ test เลย อย่าเพิ่งไปครับผม <laughs> ยังไม่ได้ลองเลย มีภายในมีม่านให้ด้วยครับผม เผื่อเดินทางไกลก็นั่งนอนพักผ่อน เอาเดี๋ยวเก็บกล้องก่อน เดี๋ยวโอ้ หัวส้นไว้ นี่ครับผม เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มี ที่เหยียบสอง อัน ออโต้ก็สองอันอยู่นั่น ตอนนี้เป็นเกียร์ N อยู่นะครับผม ผมจะใส่เกียร์เดินหน้า โอเค แล้วนี่ปล่อยขานะครับ มันยังไม่ปล่อยให้ครับต้องเหยียบคันเร่งช่วยนิดหนึ่งตัวกระตุกมากเลยตอนออกตัว ผมตกใจเลยตอนแรกเหยียบ ไม่เหมือนกับคันพวก อีซูฮีโน่ตัวตัวตัวต่ำนะครับ ตัวตัว เจ ส สามหกศูนย์ กับตัว Victor ห้าร้อย คันนี้ต้องค่อยๆแตะนะครับ มันจะค่อยๆไปแบบนุ่มนวล นี่นะครับ ส่วนเกียร์ถอยก็ ตบมาฝั่งนี้แล้วก็ถอยลงหนึ่งครั้ง แล้วก็นี่เหยียบคันเร่งไฟ เออโอ้เบรกดีเกิน อันนี้จะงงเกียร์นิดหนึ่งครับผม โอเค ใส่เกียร์แล้ว ลูกค้าเข้ามาครับ เครื่องนิ่มมากนะครับคันนี้ ซีรีส์เจ็ดร้อยรู้สึกว่าแรงเยอะมากสี่ร้อยแปดสิบแรงกันเนาะ นี่ ใครที่มาเต้นเราครับจะเห็นป้ายนี้นะครับผมป้าย เค พี ของเรานี่เป็นป้ายขอเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็ป้ายใหญ่ฝั่งนู้น ผมจะซูมให้ดู หน้าอยู่ก็ติดถนนเลย ถนนสามสามหนึ่งครับผมที่เส้นสามสามหนึ่งครับ รถของเรามีเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นพวกฮีโน่อีซูสแกนเนียวอลโว่ รถดัม รถคอกรถเครนรถ ตู้สิบบาน รถตู้ติดแอร์ก็มีนะครับ ตู้เย็นนะครับผม หัวลาก คาโก้รถตัดก็มีรถขนรถก็มีนะครับผมพวกหางเหิงอะไรเรามีหมดเลย เดี๋ยวก็รายละเอียดยังไงแล้วก็เดี๋ยว ก็สอบถามมาได้ครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอปิดตัวด้วยเจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยอีกทีหนึ่งนะครับผมซีรีส์เจ็ดร้อยปีเอ้ยสี่ร้อยแปดสิบแรงปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับผมคันนี้ เอ่อราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสน หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามอีกทีหนึ่งนะครับผมกับช่อง Captain Jack สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย